ว่าที่ร้อยตรีรังษี วิบูลย์อรรถกร เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2505 มีภูมิลำเนาอยู่บ้านศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี สมรสกับนางไพศรี วิบูลย์อรรถกร ข้าราชการครูโรงเรียนศรีประจันเมธีประมุข มีธิดา2คน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดคลองปรูน จังหวัดระยอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา จังหวัดระยอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร จังหวัดระยอง ระดับปริญญาตรี เอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ระดับปริญญาโท สาขาการสอนสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน และสาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ประวัติการทำงาน 23 กันยายน ปี 2529 เข้ารับราชการครูที่โรงเรียนอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว 1 ตุลาคม ปี 2538 ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนศรีประจันเมธีประมุข 29 กันยายน ปี 2558 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนงิ้วราย บุญมีรังสฤษดิ์จังหวัดนครปฐม 1 ธันวาคม ปี 2559 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบางประม้า สูงสุมานพดุงวิทย์ 1 มีนาคม ปี 2562 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนด่านช้างวิทยา ผลการบริหารงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนงิ้วราย บุญมีรังสฤษดิ์ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2558 5 วิชา มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นสูงสุดระดับโรงเรียนขนาดเล็ก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ผลการบริหารงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานผดุงวิทย์2ฝ่ายได้แก่ 1. รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป พัฒนาภูมิทัศน์ ปรับปรุงอาคารสถานที่ พัฒนาคุณภาพน้ำดื่มของโรงเรียน 2. กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน จัดทำแผนปฏิบัติการ ควบคุมการใช้เงินให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ จากผลการปฏิบัติงานส่งผลให้ได้รับรางวัลเกียรติบัตร 100,000 ครูดี ในปี 2558 รางวัลเกียรติบัตรผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม จากจังหวัดนครปฐม รางวัลเกียรติบัตรรองผู้อำนวยการโรงเรียนดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 9 ในปี 2560 ด้านการปฏิบัติงาน ณ โรงเรียนด่านช้างวิทยา ส่งเสริมและให้โอกาสนักเรียนทุกคน สนองนโยบายเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการเรียกเก็บเงินระดมทรัพย์จากผู้ปกครอง ช่วยเหลือค่ารถรับส่งให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 40%จัดหาทุนเพื่อดูแลนักเรียนยากจน พัฒนาปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน จัดจ้างแม่บ้านนักการภารโรง ทำความสะอาดอาคารสถานที่ ดัดแปลงถังเก็บน้ำเป็นห้องน้ำครู ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนแบบ 212/57 ก งบประมาณ 13 ล้านบาทเศษ ก่อสร้างห้องน้ำนักเรียนหญิงจำนวน1หลัง สร้างอาคารที่พักสำหรับนักกีฬาและนักเรียนบ้านไกล ดูแลนักเรียนโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเยี่ยมบ้าน 100% สร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะ ประสานงานและร่วมดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมมือกับชุมชนทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และโรงเรียนประถมศึกษาในเขตพื้นที่บริการ ส่งเสริมพัฒนาครู พัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูให้ทันสมัยทัดเทียมโรงเรียนในเมือง สร้างโอกาสในการเรียนรู้จากภายนอก ผลจากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนด่านช้างวิทยาได้รับการยอมรับทั้งในระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ ดังนี้ ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2562 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ เป็นโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ระดับคุณภาพ 2 ดาว โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีงบประมาณ 2562 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2563 เกียรติบัตรระดับทอง รองชนะเลิศ นางสาวธนัชชาเรืองศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 ผ่านการคัดเลือกโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือก คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย คัดเลือกให้นายวชิรวิทย์ หมวดผา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทย เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านคุรุชน คนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรม รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2562 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9